นะสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้า6:29 นาทีกว่าๆนี่ก็เป็นวันที่ 22
โลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน
22 ใช่ 22 กุมภาพันธ์ 2555
ที่สับสนร้อนรนจนใจ
ผมก็มีโปรแกรม ไปซื้อดอกไม้ให้น้องปิม
นั้นแสนเหนื่อย
แต่ปิมเขาไม่รู้สินะ
ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจ
ก็วันนี้อ้างว่าไม่ได้มาโรงเรียนนะ
ได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆจนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร
นี่ ขับรถอยู่ ก็ดูบรรยากาศเช้าๆยังวิ่งวิ่งอยู่เลย ดูอยู่ เย็นมากเดี๋ยวขับรถไปซื้อแล้วก็
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พ
ไปทำที่บ้าน
บ ยิ่งเจอ
จะเป็นยังไงก็ดู part ต่อไปเลยกัน
กลับทำให้ฉัน คิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ
นะครับตอนนี้ก็กำลังขับรถมาอยู่
ฉันดีใจที่เจอเธอ
ใกล้ๆถึงโกตีแล้ว
เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหน
บรรยากาศตอนเช้าก็ดีมากเลยครับ
ฉันดีใจที่มีเธอ
รถสัญจรไปมาก็ค่อน
แม้จะต้องพบ
ข้างจะน้อยนะ
อะไร ฉันก็รู้และฉันเข้าใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธอ
ผมขับด้วยความเร็วเรื่อยๆนะบ้านเราพูดว่าเรื่อยๆ
ในอุปสรรคที่มากมาย
ยังกับเกมนิดฟอร์เลย
ที่วุ่นวายแต่อนาคตในมือที่
แล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่ตลาดคูขวาง เส้นทางอย่างอีกค่อนข้างจะไม่ค่อยยาวไกลเท่าไหร่ก็เราดูภาพต่อไปแล้วกัน ดูภาพต่อไปแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับตลาด คูขวางครับ ว่าตามนี้เลย รถก็ค่อนข้างมากเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็นการสอบวันสุดท้ายของ พี่แล้วก็ของน้องๆด้วย ของน้องปิมด้วย ก็เรามาดูตอนผมซื้อดอกไม้แล้วกันนะ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ต้องการจะหากุหลาบสีส้ม แต่หาไม่เจอ ต้องเดินไปเรื่อยๆ เดินดูเรื่อยๆแล้วกัน นี่ครับ ผู้แรก ร้อย หาโคตรยากเลยเราเอาเดินมาผมก็ต้องซื้อร้านเดิมอยู่แล้วแหละ ร้านนี้แหละ ซื้อร้านนี้เลยนะ กุหลาบขาวใช่ไหมวะ กุหลาบขาวเรื่องแค่นี้เหรอ ข้าวดอง นะก็เลือกซื้อกุหลาบขาวแล้วกัน น้องเขาชอบหรือเปล่า
โอเคตามนะหนูนะคุณรับพ่อนะ ไก่แกง ที่จะไหม เดี๋ยวไปทำไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวไปทำไม่ได้
ไม่
นี่โอเคน้ำก้อนนั้นไม่รู้น้ำอะไรนี่ไม่รู้นี่ ไม่รู้มากันนะเดี๋ยวแกต้อง แข้งกับ
จบแค่นี้ก่อน ก็วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วซื้อดอกกุหลาบเสร็จแล้ว ผมเนี่ยนั่งทำอยู่ ได้ดอกกุหลาบขาวมาจำนวนเท่าไหร่1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดอก มันก็ช้ำๆบวมๆไปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็นะก็อย่างกระดาษเนี่ย ซื้อตัดกระดาษมา ก็กระดาษที่อะไรไม่รู้น้ำสีน้ำตาลนะ แล้วก็ไอ้นี้ กระดาษ เขาเรียกเป็นไง ดูในถุงหัว เป็นผ้าใยอะไรสักอย่าง บิมไม่พี่หลอกบิมถูกหลอกแล้วนะถูกหลอกแล้วนะ ต่อไป B2H นะก็ไปซื้อกระดาษเนี่ยมาทำดอกไม้ให้ก็ ตัดกระดาษได้แค่นี้เลย รูปมันจะออกมายังไงก็ลองดูต่อไปกัน ก็เสร็จแล้วนะก็เริ่มเสร็จไป step หนึ่งแล้วเหลือแต่เนี่ยก็ได้มาเป็นแบบนี้ นะ เป็นแบบ มัดยางดูดิ เดี๋ยวก็ ตัดเดี๋ยวโอ้ย ก็เหลือแต่ทำให้มันสวยๆแต่งเข้าทรงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน้องก็บิมคงไม่เรื่องมากนะ โอเค อ่ะ ต่อไปก็เนี่ยเหลือแต่ ใส่กับกระดาษสีน้ำตาล โดยเอาอันนี้ก็มาพันรอบนี้ แล้วก็ใส่นี้ มัดด้วยเชือกสุดที่รักของบิมตัวนี้ที่น้องอยากได้โคตรโรแมนติกเลย นะ รอชมแล้วกันตอนต่อไป
ที่ไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดแน่ใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ
คุยในเอ็มกับพี่ไพ่
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ว่า
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ฉันดีใจที่
มันรู้ตัวแล้วไหมอะดูเลย
เราไม่ได้ทำเลย
ใจ
เราบอกให้มันหยุดไปทุกอย่าง
ไม่ว่านาทีไหน
นี่นะครับคือดอกไม้ที่มันช้ำและผมทำให้มันหายช้ำ
เอาคามิน
แม้จะต้องพบ
ไปหามึงแล้ว
ไปหามึงด้วย
กูเดินไปหา
รู้สึกยังไงฮะ
อันนี้เอามาจาก
ใช่ครับ
เสื้อของที่เขาให้มาใช่ไหม
เนี่ย กล้าดอกไม้กล้าเรา
ใช่ครับ
อันนี้คือความ
บิมค่ะลิสเป็นลิสอ่ะ
ว่าเลย
บาท
เดี๋ยว
ไหนบอกไม่มา
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอ